สวย สวย นี่ก็สวย น้ำดื่มมิลิน สวย เอ้ย ใส
น้ำดื่มมิลินได้มาตรฐานใสสะอาดปลอดภัยมั่นใจได้ สนใจผลิตน้ำดื่มเป็นสินค้าของท่านเอง ติดต่อสิริพัฒน์วอเตอร์ดริงก์โทร ศูนย์ ห้า ห้า สาม สาม เจ็ด หก ศูนย์ ศูนย์ หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า สาม สอง แปด ห้า เก้า สี่
ตอบทุกโจทย์ความงามและทุกสไตล์ของบ้านและอาคารในฝัน ด้วยไวนิลสูตรพิเศษทนต่อรังสี ยู วี สีไม่ซีด ไม่เป็นสนิม และไม่ต้องกังวลเรื่องปลวก โดยเฉพาะแผงบังตา แผงบังแดด ประตู หน้าต่าง พื้นไม้ไวนิล รั้ว ราวระเบียง ผนังภายนอก ตกแต่งต่อเติมภายใน รวมทั้งรางน้ำฝน เพื่อให้คุณใช้ชีวิตภายนอกอย่างรื่นรมย์ เลือกตกแต่งบ้านให้ดูดีมีคุณภาพกับเรา บริษัทไทยไวนิลจำกัด ให้คำแนะนำรายละเอียดสินค้า ให้คำปรึกษาการออกแบบ ประเมินราคาสินค้าณจุดขาย ให้ความสะดวกในการวัดหน้างาน ให้คำปรึกษาและบริการติดตั้ง พร้อมบริการหลังการขายที่เป็นเลิศ มั่นใจได้ในผลงานและบริการหลังการขาย กับรางวัลโรงงานประกอบสินค้าหน้าต่างและประตูวินเซอร์ยอดเยี่ยมประจำปี บริษัทไทยไวนิลสาขานครสวรรค์โทร ศูนย์ ห้า หก สอง สอง หนึ่ง สอง สี่ สอง บริษัทไทยไวนิลสาขาลำปางโทร ศูนย์ ห้า สี่ สาม หนึ่ง แปด หนึ่ง ศูนย์ สาม และบริษัทไทยไวนิลสาขาพิษณุโลกโทร ศูนย์ ห้า ห้า สอง หนึ่ง สอง สอง สาม เจ็ด
น้องคนนี้ก็เอ็ก พี่คนนั้นก็เอ็ก ป้าก็ยังเอ็ก
และจากนี้ไปใครๆ ก็คง X เอฟ เอ็ม แปดสิบเจ็ดจุดห้า X แน่ Extreme Extra Exclusive คลื่นเนี้ย Super X
เอฟ เอ็ม แปดสิบเจ็ดจุดห้า Radio X
Wash and Wings Glass Coating Center เชิญสัมผัสเทคโนโลยีการเคลือบสีรถยนต์แบบกระจกแก้วคริสตัลเพื่อสร้างความเงางามและแข็งแกร่งสูงสุดเหมือนกระจก ไม่ต้องกังวลต่อการเหลืองของสีรถ ทำให้สีรถดูใหม่อยู่เสมอ น้ำไม่เกาะบนผิวสี ไม่ทำให้เกิดคราบฝังแน่นและคราบแมลง ง่ายต่อการทำความสะอาด เพียงล้างน้ำเปล่าก็เงางามเหมือนใหม่ตลอดเวลา ป้องกันการเกิดรอยขีดข่วนและรอยขนแมว ช่วยลดการเกิดไฟฟ้าสถิตทำให้ยากต่อการเกาะจับของฝุ่นละออง เข้ารับบริการเทคโนโลยีเคลือบกระจกแก้วคริสตัลได้ ที่ศูนย์เคลือบสีรถยนต์ Wash and Wing สมัครสมาชิกดูแลรักษารถยนต์แบบสมบูรณ์เต็มระบบวันนี้ เริ่มต้นเพียง เก้าพันห้าร้อย บาทต่อปี โทร ศูนย์ แปด หก หนึ่ง เก้า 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 สี่ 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 เข้าชมผลงานและขั้นตอนการทำงานได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช วอช แอนด์ วิง Open Eyes Variety กลับมาแล้วนะคะ และช่วงนี้กับ Open Story ค่ะ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเรื่องราวดีๆ ที่เก็บมาฝากกันนะคะ วันนี้ Open Story เรามาเปิดตำนานข้าวเหนียวมะม่วงแห่งเมืองสองแควค่ะ แต่ว่าอยู่ตรงไหนเนี่ย ไปดูพร้อมๆกันเลยก็แล้วกันค่ะ Open Story สัปดาห์นี้เปิดตำนานข้าวเหนียวมะม่วงคู่เมืองสองแคว ข้าวเหนียวมะม่วงป้าเจี๊ยบของดีคู่เมืองสองแคว มายาวนานกว่า ยี่สิบ ปี ด้วยความหอมหวานมันของข้าวเหนียวมะม่วงที่มีตลอดฤดูกาลทำให้ชาวสองแควและชาวต่างจังหวัดต่างต้องหลงเสน่ห์ของข้าวเหนียวมะม่วงของร้านนี้
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ชื่อร้านอะไรเหรอคะ
ร้านเจี๊ยบข้าวเหนียวมูนค่ะ
เปิดมานานหรือยังคะ
เปิดมายี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วมีอ่าสูตรเด็ดเคล็ดลับอะไรที่ทำให้ลูกค้าติดใจมาจนถึง ยี่สิบ ปีอะคะ
อืม ก็หวานมันนะคะ <laughs> สามรสหวานมันเค็ม แบบว่าสืบทอดกันมาจนยันรุ่นลูกหลานแล้วตอนเนี้ย
อ๋อ ตอนนี้รุ่นลูกหลานแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตอนแรกใครเป็นคนดำเนินกิจการคะ
เมื่อก่อนนี้เป็นครอบครัว แต่ก็เป็นคนที่ดำเนินกิจการเองนะ แต่นี้ก็มาพัฒนามาเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็จนถึงขั้นนี้เป็นสูตรที่เรียกว่าอร่อยในประเทศไทยละอ่า
อ่าค่ะ
อร่อยสุดนะคะ
แล้วอย่างมะม่วงอะค่ะ เห็นมีมาตลอดทั้งปีเลยไม่ทราบว่า
มะม่วงนี่มาจาก อ่า มะม่วงสวนนี่มาจากปากช่องนะคะ
ปากช่องใช่ไหมคะ
ปากช่องนี่ส่งเข้ากรุงเทพ จากกรุงเทพตลาดไทยก็ส่งมานะคะ
ก็คือได้ตลอดทั้งฤดูกาล
ได้ตลอดทั้งฤดูเลย ไม่ ไม่มีเลยช่วงไหนที่ว่าไม่มีที่นี่จะมีตลอดเลยค่ะ
แล้วรสชาติจะเปลี่ยนไหมคะแต่ละฤดู
เปลี่ยนไหม ก็ไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยน มะม่วงช่วงนอกฤดูที่นี่อร่อยมาก
อืม
อร่อยและเนื้อดี เป็นมะม่วงเนื้อแน่น อ่า ข้าวเหนียวนี้เป็นตัวหลักตัวเด่นเลยนะคะ ลูกค้าจะชอบมากแล้วก็ดังมากเลยอ่ะ ไปทั่วทุกคนรู้จักหมด ถ้าบอกว่าร้านเจี๊ยบ
ร้านเจี๊ยบ
ต้องเป็นร้านเจี๊ยบ แล้วก็ลงมาก็คือขนมนี่ ลูกค้าก็มากทุกอย่างอร่อยหมด
ก็คือสดสะอาด
สดสะอาดแล้วก็
หวานมัน
อ่า มะพร้าวนี่ต้องเน้นเลย คัดคุณภาพนะคะ คัดคุณภาพทุกอย่างนี่ต้อง ไม่รู้นะ แต่ว่า <laughs> เราก็บอกไม่ได้ แต่ว่าตรงที่บอกก็ได้ก็คือลูกค้ามาบอกเราทุกอย่างอะว่า เอ่อ อร่อย แล้วก็เยอะมาก ลูกค้าเยอะนะคะ
อ๋ออ่ะซื้อข้าวไออะไรนะขนุนอ่ะอ่า
อ๋อข้าวเหนียวขนุน
ค่ะข้าวเหนียวขนุน
ค่ะแล้วมาเป็นลูกค้าประจำร้านนี้บ่อยไหม
ลูกค้าประจำค่ะ
ลูกค้าประจำ
ค่ะ
ติดใจอะไรคะในรสชาติของข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวอร่อย
ค่ะ
ค่ะราคาไม่แพง
ทานแล้ว
อ๋อ ส่วนมากพี่จะทานข้าวเหนียวข้าวข้าวเหนียวนะคะ แล้วก็หน้าสังขยา แล้วก็อะไรนะ ทุกหน้าของเขาก็อร่อย
ค่ะ ติดใจอะไรในรสชาติของข้าวเหนียวมะม่วงร้านนี้เหรอคะ
อ๋อ อร่อยแล้วก็สะอาดค่ะ หวานมันถึงถึงรสชาติ
ค่ะ มาซื้อบ่อยไหมคะ
บ่อยค่ะ เมื่อวานก็มา
ร้านตั้งอยู่ที่สี่แยกเขาเรียกว่าสี่แยกประตูมอญนะคะ มาเส้นหลังวัดใหญ่นะคะ อ่าเส้นหลังวัดใหญ่สี่ก็เรียกว่าสี่แยกประตูมอญ ร้านเจี๊ยบนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าลูกค้าถ้าจะมา ก็มาไม่ยากเลยนะคะ แล้วก็ถ้ามาที่ร้านเจี๊ยบนี่ก็จะได้ของแท้เลยค่ะ เป็นข้าวเหนียวมูนแท้ นิ่มสะอาดรสชาตินี่พอดีหวานมันลงตัวเลยค่ะ นะคะ <laughs> ก็ถ้าจะแบบว่าติดต่อได้ก็มีเบอร์โทรนะคะ ถ้าจะสั่งจองอะไรก็ ศูนย์ แปด เก้า แปด ห้า เก้า เก้า หก ห้า เก้า ค่ะ
และส่วนแรงนี้ใครที่คิดจะต่อเติมบ้านนะคะ หรือว่าอยากจะทำบ้านใหม่นะคะ นี่เลยค่ะ เรามีมาอัปเดตกันทุกสัปดาห์เช่นเดียวกันนะคะ กับเกร็ดความรู้เรื่องเล็กๆ น้อยๆ แต่ว่าจะทำให้บ้านของเราเนี่ยดูดีมีสไตล์และที่สำคัญเนี่ยอยู่เย็นสบาย มีความสุขอีกด้วยนะคะ กับบริษัทไทยไวนิลวันนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์อะไร หรือว่าจะมีเรื่องราวอะไร ไปดูเลย
เชื่อไหมครับว่าวินเซอร์คือผู้ที่เติมเต็มความสุขของผมอย่างแท้จริง และที่ผมเลือกใช้สินค้าของวินเซอร์ในการตกแต่งบ้านก็เพราะทราบถึงความตั้งใจในการพัฒนาผลิตภัณฑ์มากว่า สิบ ปีครับ ให้มีคุณสมบัติทนแดดทนฝน ไม่มีแมลงรบกวน ไม่บิดงอแตกหัก ไม่เพียงเท่านี้ครับ วินเซอร์ยังได้นำนวัตกรรมเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้ในการผลิต เช่นการเก็บเสียง ระบบล็อกที่แน่นหนา และความหลากหลายของผลิตภัณฑ์ จึงทำให้เข้าถึงทุกความต้องการของผู้บริโภคอย่างแท้จริง อีกทั้งยังบริการด้วยทีมงานระดับมืออาชีพ ไม่แปลกใจเลยนะครับ ที่วันนี้วินเซอร์คือแบรนด์ระดับแถวหน้าที่คนไทยให้การยอมรับ เชิญมาสัมผัสวินเซอร์ด้วยตัวคุณเองสิครับ
และแน่นอนว่าช่วงหน้ากับ Open Activity ที่แรงนี้เนี่ยนะคะ เราจะมาออกแรงกัน โดยจะไปกันที่ตลาดสดค่ะ หลังจากที่สัปดาห์ที่ผ่านๆมานะคะ เราได้ไปที่ตลาดร่วมใจนะคะ ก็มีแบบบรรดาพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยมาเล่นเกมโหยพอออกอากาศไปทุกคนชอบมากเลยนะคะ เพราะว่าสนุกและที่สำคัญก็ได้เสื้อฟรีด้วย แต่ว่าสัปดาห์นี้นะคะ เราจะตะลุยไปที่ตลาดบ้านคลองค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะคะ เราจะไปสนุกกันกับ ดี เจ บี บี จากคลื่น Radio X เอฟ เอ็ม แปดสิบเจ็ดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ นะคะ เขาจะพาเราไปทำกิจกรรมกัน ตอนนี้ไปชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนค่ะ ทุกที่ที่มีทุกที่ที่มีเธอ
อยู่เฉยๆก็ยังสวยเลย สวย สวย นี่ก็สวย น้ำดื่มมิลิน สวย เอ้ย ใส
น้ำดื่มมิลินได้มาตรฐานใสสะอาดปลอดภัยมั่นใจได้ สนใจผลิตน้ำ